สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไฮไลท์วันนี้ move on กับการเอาใจช่วยเอริกเทนฮากสร้างทีมใหม่กับดีลที่ 2 ที่กำลังจะใกล้เข้ามาครับ ติดตามกันได้ในคลิปวันนี้นะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ กับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษนะครับ เริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาทนะครับ ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่านะครับ พร้อมขับฟรี 90 วัน หรือว่าผ่อนเริ่มต้นที่ 4,999 บาทนะครับ มีจำนวนจำกัดนะฮะ พร้อมกับข้อเสนอพิเศษนะครับ ได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับ พร้อมกับโครงการดีๆนะครับ You Drink Don't Drive กับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ ด้วยความห่วงใยภายใต้โครงการ Suzuki Cause We Care ครับเหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการนะครับ ขอบคุณโครงการดีๆจาก Suzuki ด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องลุ้นไปด้วยกันในตลาดซื้อขายรอบนี้ก็คือตลาดฝั่งขาออกนะครับ เพราะว่าหลังจากปิดดีลเมสันเมาท์ได้แล้ว ก็เท่ากับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเหลืองบประมาณน้อยลงนะครับ ต้องพยายามขายออกเพื่อให้มีตัวเลขสีเขียวกลับมามากขึ้นเท่าเดิมครับ ทีมเนี่ยไม่ซื้อขาดมาเซลซาบิเซอร์แล้วก็วาเวคอสก็เท่ากับว่าลดภาระการจ่ายค่าเหนื่อยไปส่วนหนึ่ง ส่วนเฟร็ดเนี่ยถูกตั้งค่าตัวไว้ที่ 20 ล้านปอนด์นะครับ แต่ถ้าฟูลแลมจ่ายไม่เกิน 10 ล้านปอนด์ก็เข้าใจที่กองทัพปีศาจแดงจะปฏิเสธไปก่อน แต่ว่าการเจรจาก็ยังไม่ปิดตายไปซะทีเดียวนะครับ ขณะที่ดีนเฮนเดอร์สันนะครับถูกเรียกกลับมาฝึกซ้อมที่แคริงตันก่อนเป็นเบื้องต้น ขณะที่สถานการณ์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยยังไม่แน่นอนนะครับ อนาคตของดอนนี่ฟันเดเบกก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ และสโมสรก็ยังรับฟังข้อเสนอของแฮร์รี่แม็กไกวร์จาดอนซานโชรวมถึงอองโตนี่มาซิยานะครับ โดยที่ซานโชกับมาซิยาทีมต้องได้ราคาที่เหมาะสมจึงจะปล่อยตัวทั้งคู่ไปครับตอนนี้อยู่ที่ทีมเจรจาแล้วล่ะครับว่าจะปล่อยขายนักเตะคนไหนออกได้บ้างซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยนักเตะที่ทีมขายออกได้ แล้วก็พอได้ราคาก็คืออันเดรสเปเรราแล้วก็เจมส์การ์เนอร์นะครับและก็ดูเหมือนซัมเมอร์นี้เนี่ยทีมซื้อขายจะต้องทำงานหนักมากขึ้น เพราะว่าการปล่อยผู้เล่นออกให้ได้เนี่ยจำเป็นกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยครับ อย่างไรก็ตามนะครับสามารถบอกได้ว่ายูไนเต็ดกำลังจะ move on ไปสู่ยุคใหม่ครับผู้เล่นคนเก่าๆกำลังจะถูกปล่อยออก แล้วก็เสริมด้วยผู้เล่นหน้าใหม่ที่เอริกเทนฮากต้องการเข้ามาแทนครับ มีหลายท่านถามเข้ามาว่ากองหน้าเนี่ยทีมจะไม่ซื้อจริงๆหรอ ก็ต้องบอกว่าซื้อแน่นอนนะครับ ทีมมีข่าวกับราสมุสฮอยลุนจากอาตาลันตาเป็นหลัก รวมถึงกอนซาโลรามอสกองหน้าจากเบนฟิก้า แล้วก็เมดี้ชาเรมีศูนย์หน้าทีมชาติอิหร่านจาก FC ปอร์โตนะครับ ก็มีข่าวเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะฮะแต่ก็ต้องย้ำว่าดีลกองหน้าเนี่ยมีความสัมพันธ์กับดีลผู้รักษาประตูนะครับที่จะต้องหางบเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับประเด็นก็คือแผนงานของเทนฮากเนี่ยเปลี่ยนไปในช่วงท้ายซีซั่นครับคริสวิลเลอร์ผู้สื่อข่าว tier 3จาก Daily Mail ครับก็เล่าให้เราฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากจบเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่เจอกับฟูลแลมนะครับเทนฮากเนี่ยมั่นใจมากว่าดาบิดเดเคอาจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมครับแต่ว่าหลังจากเกมนัดชิงชนะเลิศ FA คัพกับแมนซิตี้ในสัปดาห์ถัดมาที่ DKR เนี่ยมีจังหวะเปิดเกมที่ไปเข้าทางผู้เล่นซิตี้หลายครั้งนะครับแล้วก็ปล่อยลูกยิงลูกที่ 2 ของอิลคายกุนโดกันเข้าประตูไป ก็ว่ากันว่าณตอนนั้นนะครับเทนฮากก็ยอมรับแล้วครับว่าเขาจะต้องจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับและวิลเลอร์ก็รายงานเข้ามานะครับว่าเทนฮากเนี่ยปฏิเสธที่จะไฟเขียวกับสัญญาฉบับแรกที่ DKR ตกลงลดค่าเหนื่อยลงจาก 375,000 ปอนด์ไปก่อนหน้านี้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสโมสรก็เสนอสัญญาเข้าไปใหม่ครับที่คาดกันว่าตัวเลขน้อยลงไปอีกให้กับ DKR ครับด้วยสถานการณ์ที่ไม่ได้มีการการันตีนะครับว่าพี่เดจะได้เป็นมือหนึ่งแล้วนะครับและเอริกเองก็ต้องการผู้รักษาประตูที่เล่นบอลด้วยเท้าดีเข้ามาแทนแต่ว่าแผนเปลี่ยนเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเทนฮากต้องการได้ผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่เล่นด้วยเท้าได้ดีมาเป็นมือ 2 ต่อจาก DKR ในซีซั่นหน้าล่ะครับนั่นคือตอนแรกหลังจากจบเกมที่เจอฟูลแลมนะครับแต่ว่าหลังจากจบเกมเจอซิตี้ปุ๊บเนี่ยเทนฮากก็เปลี่ยน plan ครับเขาต้องการได้ผู้รักษาประตูที่เป็นตัวหลักเข้ามาแทนเลยฉะนั้นเนี่ยมันคือจุดเปลี่ยนที่เทนฮากนะครับต้องจัดลำดับความสำคัญเรื่องงบประมาณใหม่และทีมอาจจะต้องใช้งบประมาณกับตำแหน่งผู้รักษาประตูเพิ่มมากขึ้นครับนั่นจึงทำให้ข่าวกับอังเดรโอนาน่าครับผู้รักษาประตูจากอินเตอร์มิลานแรงขึ้นในระยะหลังนั่นเองครับทีนี้ครับถ้าทีมไปเดินดีโอนาน่าก็เท่ากับว่าเงินกองกลางที่มีจำกัดอยู่แล้วที่อาจจะสำรองไว้ให้ดีลกองหน้าก็อาจจะต้องไปลงกับผู้รักษาประตูเพิ่มมากขึ้นครับนั่นทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องเร่งดีลขาออกให้เกิดขึ้นอย่างที่เราคุยกันไปในช่วงต้นคลิปนะครับและถ้าต้องการกองหน้าระดับตัวหลักเข้ามาเสริมทีมให้ได้ในช่วงตลาดรอบนี้ทีมก็ต้องขายนักเตะออกนะครับส่วนสัญญาของดาบิด DKR นะครับสโมสรก็ระบุชัดเจนว่ายังคงมีการเจรจากันต่อไปเมื่อพี่เดเนี่ยสถานะตอนนี้จะเป็นฟรีเอเย่นต์แล้วก็ตามนะครับซึ่งอาจจะต้องรอหลังพิธีแต่งงานระหว่างดาบิดกับเอโดเนียกาเซียที่สเปนเสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อนยังไงแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับงานสำคัญของพี่เดด้วยนะครับสำหรับดีลของโอนาน่านะครับเหมือนจะจบแต่ยังไม่จบนะครับเล่าเข้าใจง่ายๆก็คือจริงๆเนี่ยสื่อระดับสูงนำโดยฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็รายงานก่อนหน้านี้ว่ายูไนเต็ดเนี่ยมีการพูดคุยกับตัวแทนของโอนาน่านะครับและก็มีอีกหลายสื่อคาดการณ์ว่ายูไนเต็ดเนี่ยจะยื่นข้อเสนอเข้าไปที่อินเตอร์นะครับคาดการณ์ว่าค่าตัวน่าจะอยู่ที่ราวๆ43 ล้านปอนด์นะครับแต่ว่าที่สุดแล้วครับณเวลานี้ก็ยังไม่มีสื่อระดับสูงยืนยันนะครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอเข้าไปแล้วจริงนะครับทีนี้ครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับลอริดเวลครับ tier หนึ่งจาก The Athletic นะครับก็รายงานว่ายูไนเต็ดเนี่ยไปสนใจผู้รักษาประตูอีกคนจากเฟเยนูร์ดคือจัสตินไบโลครับวัย 25 ปีไบโลเนี่ยโดดเด่นเรื่องการออกมาเล่นนอกกรอบและการจ่ายบอลสั้นเพื่อสร้างเกมขึ้นมาจากแดนหลังนะครับตามสไตล์ฟุตบอลของเอริกเทนฮากนั่นเองฮะแต่ว่าผู้สันทัดกรณีบางส่วนนะครับก็มองว่านี่อาจจะเป็นเกมจิตวิทยาที่ยูไนเต็ดเนี่ยยกชื่อไบโลขึ้นมาเพื่อไม่เสียเปรียบอินเตอร์มากนักในการเจรจาก็ได้ครับ ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยถอนความสนใจจากโอนาน่าณเวลานี้นะครับ แต่ว่าทีมก็คงต้องเจรจากับอินเตอร์อย่างฉลาดที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่แน่นอนนะครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยต้องการอย่างน้อยอีก 2 ตำแหน่ง คือผู้รักษาประตูและกองหน้าตัวเป้าตำแหน่งที่แฟนๆต้องการทีมเสริมเข้ามามากที่สุด และก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในตลาดซื้อขายรอบนี้ แต่กว่าจะถึงตรงนั้นนะครับ ทีมซื้อขายจะต้องทำงานอย่างหนักกับงบประมาณที่จำกัด ภายใต้สถานการณ์ที่ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของเจ้าของทีมนั่นเองครับ เทนฮากเองก็ต้องการ move on ไปสู่ยุคใหม่ แต่ว่าการเดินตลาดในรอบนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับบอสของเราต่อไปนะครับ ช่วงนี้ท่านใดที่สนใจลงโฆษณาในรายการ 5 นาทีปีศาจแดงรวมถึงรายการ Transfer Center Live นะครับ เรามีราคาสุดคุ้มพิเศษครับ ยังไงแอดไลน์มาได้ที่ @talktonat หรือว่า inbox ที่เพจมาได้เลยนะครับ และช่วงท้ายผมขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับ การกดไลค์การกด subscribe การกดกระดิ่งนะครับ และการเข้าชมคลิปนะครับ ทั้งหมดแล้วเป็นกำลังใจให้กับดูบอลกับแนทและก็ทีมงานทุกคนครับ ขอบพระคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ